Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it's
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tips and Tricks for You นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนธีมในแอป Messenger แบบง่ายๆนั่นเองนะครับอันดับแรกเข้าไปที่แอป Messenger หลังจากนั้นเข้าไปที่ห้องแชทเพื่อน ต้องขอบอกก่อนนะครับกรณีที่เรามีการเปลี่ยนธีมหรือว่าพื้นหลังใน Messenger ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของเพื่อนก็จะเปลี่ยนตามที่เราเปลี่ยนด้วยนะครับอ่าเปลี่ยนทั้งของเราแล้วก็เปลี่ยนทั้งของเพื่อนเรื่อยเอ่อด้วยนะครับคุณผู้ชมอ่ายกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเราอยากจะเปลี่ยนธีมใหม่เราก็ไปที่ วงกลมนะครับที่มีตัว i อยู่ด้านในนะครับแตะเข้าไป หลังจากนั้นเมื่อแตะตรงธีม มันก็จะมีธีมให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับอ่าสมมุติเอาเป็น โลไฟเราก็แตะเข้าไป อ่านะครับก็จะเปลี่ยนธีมให้เราแล้วนะครับในส่วนนี้ ถ้าเราเปลี่ยนนะครับของฝั่งเพื่อนก็จะเปลี่ยนตามเราด้วยนะครับคุณผู้ชมในส่วนนี้นะครับ โอเคไหนลองแตะตรงนี้ดูซิ อ่านะครับผมอ่าลองพิมพ์ดูซิมันจะออกมาลักษณะแบบไหนนะครับ โอเคนะครับจะมีพื้นหลังเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดเราพิมพ์เป็นข้อความเนาะ โอเคถ้าเกิดเราอยากอยากจะเปลี่ยนใหม่ล่ะนะครับเราก็เข้าไปที่เดิมเลยนะครับคุณผู้ชม วงกลมมีตัว i อยู่ด้านในแตะเข้าไป แตะที่ธีม แล้วมาเลือกในส่วนของนะโลกอันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่เลยนะครับนะทาง Messenger ได้ส่งมาให้ใช้นั่นเองแตะเข้าไป อ่านะครับจะเป็นสีเขียวนะครับลักษณะไอ้ตรงนี้จะเป็นโลกรูปโลกนะครับโอเคแตะเข้าไป อ่านะครับผมเอาลองพิมพ์ดู อ่านะครับมันจะเป็น background สีส้มนะครับผมคราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะกลับไปใช้ ธีมอันเดิมนะครับเราก็เข้าไปที่เหมือนเดิมครับวงกลมที่มีตัว i นะครับกลับไปใช้ไอ้ส่วนตัวเดิมของผมก็จะเป็นสีดำนะครับอ่าผมก็จะแตะเข้าไปที่ธีมผมจะกลับมาเป็นพื้นสีดำ อ่าหลังจากนั้นผมก็จะปัดขึ้นนะครับปัดขึ้นนะครับแล้วมาอยู่ตรงนี้ โทนสีเดียวนะครับแตะเข้าไป มันก็จะกลับมาเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับหรือคุณผู้ชมอยากจะให้มันเป็นสีขาวก็ไปที่ในส่วนของเอากลับไปเกินนะ <laughs> แบ็กออกไปก่อนคุณผู้ชมนะครับอยากให้เป็นสีขาวก็แตะไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ หลังจากนั้นมาแตะตรงนี้โหมดสีเข้ม อ่านะครับ แล้วก็ปิดโหมดสีเข้ม โอเคนะครับ มันก็จะกลายเป็น พื้นหลังสีขาวหรือว่าธีมสีขาวแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่าลองเข้าไปที่ห้องเพื่อน ก็จะเป็นสีขาวแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมต้องการเป็นสีดำนะครับ เพราะมันไม่แสบตานะครับ ผมก็จะกลับไปใช้ในส่วนของ ธีมสีดำนั่นเองนะครับ ไปที่ห้องไปที่โปรไฟล์มาที่โหมดสีเข้ม มาที่เปิดใช้ ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีการเปลี่ยนพื้นหลังหรือว่าเปลี่ยนธีมในแอป Messenger นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tip and Tricks for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ